สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ถ่ายทำไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ ซึ่งพวกเรานะคะ กำลังเดินทางไปที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อของที่ประเทศเยอรมนีครั้งแรกนะคะ ค่ะสำหรับการไปซื้อของที่ประเทศเยอรมนีนะคะสำหรับเมืองนี้นะคะ คือรถทุกคันนะคะที่จะเข้าเมืองนี้นะคะ ต้องติดสติกเกอร์สีเขียวนะคะ อย่างที่เห็นในในภาพเลยนะคะ เพราะว่าเมืองที่เราจะเข้าไปนี้นะคะ เขาไม่อนุญาตให้รถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเก่าเข้าไปนะคะ เนื่องจากเป็นการรณรงค์นะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลแบบเก่านั้นนะคะ จะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศมากกว่าเครื่องยนต์แบบอื่นค่ะบางเมืองนะคะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เองนะคะ ก็ไม่อนุญาตให้รถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเก่านะคะ เข้าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รถทุกคันที่จะเข้าเมืองนี้ได้นะคะ ก็ต้องแปะสติกเกอร์สีเขียวก่อนนะคะสำหรับสติกเกอร์สีเขียวก็จะระบุว่ารถของเราใช้เครื่องยนต์อะไรนะคะ อย่างรถของเราก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องดีเซลแบบใหม่ก็เข้าได้ค่ะ ยกเว้นแบบเก่านะคะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาถึงที่ประเทศเยอรมนีแล้วนะคะข้ามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเนาะ ก็การขับมาครั้งนี้ก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ สี่สิบ กว่านาทีนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากเนาะกับประเทศเยอรมนี ค่ะ วันนี้นะคะ ตอนเช้ามุกก็ ไปสอบวัดระดับภาษามานะคะ เช้าของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนาะ สอบตั้งแต่ สิบ โมงนะคะ จนถึง เกือบถึงบ่ายสองโมงนะคะ ส่วนผลการสอบนั้นยังไม่ออกนะคะ มุกก็รอลุ้นอยู่นะคะว่าทางโรงเรียนจะส่งมาบอกตอนไหนนะคะ รออีเมลทุกวันเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้เพราะว่าเป็นวันที่คุณครูประชุมนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ก็เลยหยุดนะคะ คุณพ่อก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากจะพาพวกเรามาซื้อของที่ประเทศเยอรมนีนะคะ และก็ถือโอกาสนะคะ พารถมาเติมน้ำมันที่นี่ด้วยเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันที่นี่นะคะ ก็จะถูกกว่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงร้านค้าที่เราจะเข้าไปซื้อของกันแล้วค่ะ ก็กำลังจะเข้าไปหาที่จอดรถข้างในนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่คนเยอะมากเลยนะคะ คนมาซื้อของที่ร้านค้านี้เยอะมากเลย หรืออาจจะเยอะทุกวันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าพวกเราก็มาครั้งแรกเนาะ
ซะ
Oh no.
ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะก็มีชื่อว่า Kaufland นะคะ ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาเยอรมันนะคะ สำหรับสาขานี้นะคะก็เป็นสาขาใหญ่เลยนะคะ มีสินค้ามากมายหลากหลายเดินเข้ามาเนี่ยรู้สึกอลังการมากๆเลยนะคะ สำหรับราคาสินค้าที่นี่นะคะ ก็สูสีกับประเทศเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ บางอย่างก็แพงกว่าด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่นผลไม้นะคะ บางชนิดก็ราคาสูงกว่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์อีกนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาขายยังไงนะคะ อืม มันไม่มีราคาอะไร ลิซ่าเหนื่อยแล้วลูก
Drakenfruit. Ik wil alleen maar drakenfruit.
De Nutella chocopasta.
Mama, drakenfruit.
แต่สำหรับเนื้อสัตว์ที่นี่นะคะ จะราคาถูกกว่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็อย่างเช่นพวกขาหมู พวกเนื้อหมูต่างๆนะคะ จะถูกแล้วก็มีพวกเครื่องในอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ จึงเนเธอร์แลนด์ไม่ค่อยมีแบบนี้เลยนะคะ อืมมา ขาหมู <laughs> อุ๊ย ถือว่าไม่แพงนะ แต่คือแบบทำก็ เอานี้ดีกว่า ดิเช มีหนังด้วย ที่ที่เนเธอร์แลนด์ไม่มี เขาลอกหนังออกหมดที่เนเธอร์แลนด์มีหนังติด เหมาะสำหรับเอาไปทำหมูกรอบ ลองไปชิมดูลูกัส เอ้าทำไมมันถูกจัง มันคือสามยูโร
Dat is
Hoe is? Hoe komt het daar? Dat, dat zit in die kast.
Ja. Ja, maar
Oh, this Minecraft?
Ja, ja, heel kopen. Kijk, dat staat hier zo. Ergens.
Waar is dat? Daar.
Ik wil tekeningen kom.
โอ้น่ารัก
Naar jas, mama.
ฮะ
Naar jas.
น่ารักแล้วลูก น่า รักน่ารัก
Ja, heel erg.
ลิซ่า
Oh, papa is daar.
อย่าได้รอมาดา
We zijn er bijna, Lisa. Als ik dit doe, mag ik eruit stappen.
Doe die fles even daar. Die fles.
เอ้า เอาทำร่วงเหรอ
Dus ja, we zijn er bijna bij die ene. Ja, die zijn al bij die ene. Nee.
ให้เด็กๆ
Hoi.
ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ เด็กๆได้ไข่ช็อกโกแลตคนละลูกคนละฟอง ลิซ่าก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก เหนื่อยทั้งวันแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้กับลิซ่าก่อนนะ เราลงจากรถแล้วแล้วเราค่อยเอา
Openmaken.
ลงไปด้วยเอาให้พี่ลูกัสช่วยสิลูก ให้พี่ลูกัสช่วยแล้ว
Openmaken.
Even wachten ลิซ่ารอก่อนนะ พี่ลูกัสก็ยังเปิดไม่ได้
Joke.
เราก็จะแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ก่อนจะกลับเนเธอร์แลนด์
Dan moet je voorzichtig.
Ongelooflijk. Dat is het lastig van de pomp hier. Wegkomen.
Ga maar, Eddie, ga maar.
Nee, dat kan niet.
Ja.
Nee, ik moet daarin.
Nu links afslaan en daarna weer links afslaan.
Mm, af, vier, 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 vier.
Nu links afslaan en de B negen richting Nijmegen verder volgen.
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ไปซื้อของกลับมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะเป็นพวกเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูแล้วก็ไส้กรอกนะคะ เพราะว่าที่เยอรมันไส้กรอกจะถูกกว่าที่เนเธอร์แลนด์นะคะ รวมไปถึงเนื้อหมูด้วยนะคะ แล้วก็มันมีพวก เครื่องในหมูด้วยนะคะ แต่หมูไม่ได้ซื้อมาเนาะ แล้วก็มีขาหมูชิ้นใหญ่ ราคาไม่แพงนะขาหมูชิ้นละห้ายูโรเอง ซึ่งถือว่าถูกนะคะ ถ้าเทียบกับราคาที่เนเธอร์แลนด์ อ่าอย่างอันนี้ก็คือเป็นเป็นหมูติดมันนะคะ ชิ้นใหญ่เลยนะคะเอากี่กิโลนี้อันนี้ กี่กิโล สองกิโลกว่า สิบแปดยูโรนะคะสิบแปดสิบเก้ายูโรก็ จำราคาไม่ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่ารวมทั้งหมดนี้ร้อยยี่สิบสี่ยูโรเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่าหมูสามชั้นนะคะ ที่มีหนังด้วย มีหนังด้วยนะคะ เออ เพราะว่าที่เนเธอร์แลนด์ส่วนใหญ่จะเป็นหมูสามชั้นที่เขาจะเลาะหนังออกอะ ค่ะ
Wat is dat?
อยากได้แบบติดหนังแบบนี้นะ อันนี้เป็นไข่ปลาลูกไข่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าไข่ปลา ใช่ปลาคาเวียร์ป้าทำไมมันถูกจังเลยนะคะ กระปุกนี้ สองยูโรกว่าปลาคาเวียร์แหละค่ะ แต่ว่ามันจะมีหลายเกรดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นปลาที่แบบว่าเหมือนเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน่ะ ปลาเลี้ยงเนาะไม่ใช่ปลาทำตามธรรมชาติมันก็เลยราคาไม่แพง มันก็ได้เป็นนมเป็นไข่เป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีไอ้นี่ ทับทิม ลูกกระบอกอยากกินทับทิมนะคะ แล้วก็ เออเดี๋ยวดิซ่าก็ได้กิน แล้วก็มีปลาซาบะรมควันนะ คะ
Nee, dat is niet lekker.
ตัวละสองยูโรกว่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดซื้อที่ห้างในเออที่ร้านค้าในเนเธอร์แลนด์ ตัวหนึ่งก็เกือบห้ายูโรแล้วนะคะ แล้วก็มีไอติมของน้องลิซ่ากับน้องลูกัสด้วยนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต มีครีอาสบู่อาบน้ำโรลออน มีนมตาหมีด้วย
Oma.
ซึ่งนมยี่ห้อนี้ที่เนเธอร์แลนด์ไม่มีขายนะ อันนี้มันเหมือนเป็นยี่ห้อตาหมีบ้านเราเนาะ มันเหมือนนมตาหมีอะ ส่วนใหญ่ก็ได้เนี่ยค่ะ มีแต่เนื้อสัตว์แล้วก็ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ มีอะไรนะพริกหยวกนะคะ เอาไว้มาผัดผัดใส่หมู ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อ่าทุกคนสวัสดีค่ะหน่อย สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.